สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะส้มจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำขนมที่ง่ายมากแล้วก็ basic มากเลยนะคะ นั่นก็คือมัฟฟินนั่นเอง แต่วันนี้ทำเป็น chocolate muffin นะคะ ซึ่งมัฟฟินนะคะเป็นขนมที่ทำง่ายมากเลยนะคะ แค่ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เอาเข้าอบได้เลยนี่นะคะ วันนี้ทำรสช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน นี่นะคะข้างใน เข้มข้นมากค่ะทุกคน นี่ ข้างในมีแบบช็อกโกแลตเยิ้มๆด้วยนี่นะคะ ทำง่ายมากเลย อร่อยด้วย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำมัฟฟินกันนะคะ การทำมัฟฟินนะคะ เป็นการที่ทำอะไรแบบง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะใส่ทุกอย่างนะคะ เข้าไปตีให้เข้ากันแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่า น้ำมันพืชค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของแห้งที่ร่อนไว้นะคะ แป้งผงฟู เกลือ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วย chocolate chip ค่ะ แต่เราอย่าลืมเหลือไว้โรยหน้าด้วยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปหยอดใส่พิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาหยอดใส่พิมพ์กันนะคะ วันนี้ใช้เป็นพิมพ์กระทงทิวลิปนะคะ เพราะว่ามันเวลาเค้กมันสุกนะคะ มันก็จะปูดขึ้นมานะคะ ใช้เป็นกระทงทิวลิปนะคะ จะได้ไม่เลอะเทอะ เพราะว่าเคยใช้ถ้วยกระดาษธรรมดาแล้วมันแบบปูดมาเลอะหน้าหมดเลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยพิมพ์นะคะ ต้องจะใส่ถ้วยละประมาณสามช้อนไอติมนะคะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าอบกันนะคะ เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ